ขอเจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกาออกตุนญาโยมทั้งหลายที่ได้เข้ามาเบ่งมาสมคลิปดังกล่าวยาภูมิอาจารย์ซาอาญาห่อมเจีมหน่อยอาญาปีโปมาแล้ว หนึ่งว <emergence> <utan> ินแล้วอาญาพิโปอันนี้กับพระอาจารย์บุญเพ่งแสนบุตรลาดฮูนยี่กองหนึ่งเพิ่อยู่หูเป็ดยังได้ขะหน่อยความสั่นบึงความสั่นเด้อผู้ ส,สัส Spencer นแท้ๆพ an ูดนะความสันนะความสันเบิ้งเอาเฮ้ยย่างขึ้นเึืๆอยๆ้ยสันแบบอ่าจากองศาปะสี่สิบห้าองศา สีองศาห้าสิบองศาพูดละมันแบบข้านองมอจำพื้นเลยนะพูนหาเองเลยมันโอ้ยเมื่อยเจ็บเอวพร้อมแอวดอกมีปัญหาแอวก็เลยว่งางานค่อยๆงางกำลังพื้นพูนพื้นทอดพ้นละพูนบินขึ้นหน้าผาได้เพื่อนเอความทุกขามยากของชีวิตพระค่อยไปอไป่าไอ,อัญญาละมอน เป็นงได้ข้าน่อยหายใจก็เกือบรอดนะเนาะเกือบรอดเออเกือบรอดเกือบรอดเพือ่อนว่ามาแล้วออ่าเทิงเพื่อนอัญญาบุญทมเพื่อนนาลาตาเหลืองมาแล้วอันนี้กลับไป <c oughs> วินหนึ่งอันนี้ก็ได้วิน่นที่หนึงแล้วฟ้าเหลืองเพื่อนว่าบุเคยเห็นฟ้าเหลืองจา้าเทื่อม่ได้เห็นอยู่ผู้โฮง หน้าจนจืดซบจนซีดหน้าจนเหลืองนะยามนั่งเลยนี่ยามนั่งต้องเอาตีนยันไว้เบิ้งนี่เด้อฮะงามไอโดกนะอย่าดันแหงไดยกิ่งลงทั้งเครื่องทั้งคนเลอฮะสามวยก่อนเบิ้งความสั่นหูนย่งางขึ้นแต่เศรออ้านะ้จนเดียวนี่ฮันยีโมงละจนเดียวนี้ไอสี่เออสามโมงครึ่ง ออกตั้งแต่บอนพักมาหันอ่หกโมงออกตั้งแต่หกโมงมากินสามโมงครึ่งหน้าแล่ตาเหลืองเมื่อพุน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 ขุนหน้าเหลืองเฮ้ยอีตนเลยเนาะเอาลูกเอาลาด เเด้อที่ทัู่์ัดบรรยากาศยามเศร้าหมอกเต็มอยู่ทัญญาาทงหลังภูโหงอากาศโคตรด,ดีเลยอากาศหาไปเบิ่งต,ตะเวนตกตะเวนขึ้นมเมือนตะเวนตกทังหลังภูมีจังจะหมอกปุบ๊บนาา้าผาลงไปรุ่มแจ้งแล้วตะเวนขึ้น ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงปลายว่าอาจารย์มาสมมาสมบรรยากาศน้ำเศร้าองค์นี้ก็เห็ดขึ้นหนาวเดี๋องค์นี้วน,น,น,นเด้ความง,งามของธรรมชาติทางนี้แจ้งมาแล้ว เมลยระดับคว่ำสูง1,300เมตรจากระดับน่านทะเลบรรยากาศยามเช้าจิ็มแต่หมอกเลยอยู่ทางหลังภูมงค์รัทิวทัศน์บรรยากาศของภูมงง ตอนนี้เป็นเวลา11โมงบ่ม,งมีแดดเมฆหมอกลายมหาาอม,ม,มอกหากระซาว่างไอ้เก้าโมงเก้าโมงหมอกหยุดเนาะเป็นเจ้ยผม สูงระดับวามสูงอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งรอยเมตรนะจุนี้ยังมีขึ้นไปอีกกันหนึ่งพันสองรอยเมตรพามาเบิ่งภูที่สูงเพียงเมฆ <c oughs> เจอหย่ามเมฆไหลมา กาศยมเศร้าค่าขับเสียงตะเวนมีก้อนนี่กำลังีิไลมาความสูงสั้นสูงบอลคนเจย์พูลงทางฝั่งนี้มันเมืองวาปีเขตนาผาไปทางนี้มันเขตเมืองวาปีเขตตั้งแต่นาผามาทางนี้มัน เมืองทับ,บางทองแขวงสวัสคิ์เขตนั่นเป็นบ้านอกองลึกกองลึกนารันอยู่นี่นารันกองลึกบ้านกองลึกนารันเ,เมืองวาปีขึ้นกับเมืองวาปีทิ่อยู่ถัดธรรมชาติงดงามยามเช้าความสูงโอ้ยหพูดเละไล่ระดับลงผู้หง หน่วยนั้นก็นยังเป็นผู้โฮงหน่วยนี้ก็ได้ตีนของผู้โฮ่งบนควันขาวๆขึ้นน้อยๆพุ่มมันโรงงานสีมังอของแขงวง,แขงสารวันอยู่ทางพี่มันแขวงสารวันอยู่ทางพี่ สองขีดเป็นหน่วยนี้หน่วยยวาวๆทางหลังก็อสองอนั่นเป็นผู้บาเจียงเออโบแมนผู้น่วยนี่นี่น่วยลดอันทำอิฐนี่บาเจียงหน่วยทางหลังพุ้นทางหลังหน่วยนี้นี่แมนผู้เก้าพู้นทางหลังของผู้บาเจียงตัวนี้เป็นผู้มาลงสายผู้ที่แนมเห็นระดับความสูงของผู้โฮงแมน ณจุดที่นั่งอยู่นี่แม่น1,200เมตรโดยประมาณเพราะว่าบนจุดสูงจุดนั้นแม่น1,300เมตรวัดระดับจากน้ำทะเลจากระดับหน้าน้ำทะเลมนัน1,300เมตรอยูทัดสมมาตรหมดครับ ห2สิบสองตะเวนยังไม่ได้ขึ้นเทยนะถ้าเพิ่งตะเวนขึ้นเบิ่งเดอ้อบรรยากาศภูโฮงเมฆหมอกกั่วขนาด ลุ่มนะแดดทางเทิงนะหมอกปกกุ้มไปเลยเมฆหมอกปกไปเมื่อใจอ่อนใจอ่อนความสูงนั่งอยู่หน้าผายันค้า, <S <S 1> <S 1> าย่อนขา <S <S 1> <S 1> สูงขนาดเลย บรรยากาศด้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆด้านหมูงามคือกันด้านนี้ก็ได้มีพาร,รานหินพาร,รานกวางมีห้วใยใกล้ๆใกล,กล้กับกระดานหมูพร้อมลมอยากว่านิง่งเนาะลมอยู่นี่ลมวแหงด้านหมูกับลมโแหงลมนิง่งคือกันอยู่นี่กตลมนิง่งโแหางพามาเบิ้งบรรยากาศ เพราะเหาว่าลงแพงสำหรับได้ตั้งลมทั้งพวกยืนก็จะชิปุยูแพงขนาดลมในลงนี้เห็นตรงนี้ถึงนอนตรงนี้เดือนนาวตรงนี้มาเอาได้ม่้นได้ดิ ao, nghe cô du, lùm hốt hay, mưa khửn héng héng quá mưa cái chân xe. มาเบิ้งหน้าพาตัวนี้แบบนี้ธรรมศาสตรงดงามไายสูงเสียดฟ,ฟ้า ตอนนี้เก้าโมงครึ่งตะเวนออกได้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวสิบโมงสิบเอ็ดโมงกับมืดอีกหมอกกุ้มอีก มาเบิ่งแหงลูสุดๆเลยลมแหงหลายจะ,ลาจะพาจะพาเอาไปบน,นด้านนอกนนเต้นนะยังดีที่ไาเต้นดีตเต้นบูดีนี่หักไปหมดแล้วแบบลมพัดแหงหลาย เต้นตำๆอย่งนี้นี่ปีนี้เย็นขาเต้นนี่เย็นอ่อนปุบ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 เลยลมตีแหงลมแหงหลายวันเป็นพายุุณละ่ะความแหงของลมคุณน่โคุณนะณนะโ,อโอ้ยลมตีพลึกขนาด อยู่ทางนอกนีแหงๆอันนี้ขนาดอยู่ทางในได้นี่อ่าเดี๋ยวพาวไปเบิ่งทางนอก มาเบิงเต้นตอนเศ้าบันนี้ถือว่ายู่รดปลอดภัยทุกหลังเลยจากเมื่อคือนนี้ลมแหงให้กวาพายุเขา้าตื่นมือเศร้ามาถือว่าปลอดภัยทุกหลังเต้นรับตั้งแต่ลลังลิเริ่มเต้นเนเจอร์ไฮลังที่สองกับของเนเจอร์ไฮ หลังที่สามก็เป็นเนเจอร์ไฮหลังที่สี่เคทูสมิธหลังที่ห้ากับเคทูสมิธหลังที่หกของอย่าเองเคทูสไนเปอร์หลังที่เจ็ดเนเจอร์ไฮ

หลังที่1ิเนเจอร์หาปิดท้าย1ิเอหลังเต้นอยู่หลอดปลอดภัยทุกหลังเลยเป็นอย่างหลอดมือคือนนี่พายุหนักมือคือนนี่พายุกระแมนสิว่าลมหลังพูกระแมนแห้งอีลีตัวขี้หินกองเต็มอยู่จองเสือกจองอย่างมุสันบลอด ก็ขอจบเพียงแต่ซำนีบาทนี้ก็พามาเบ่งภาพมุมสูงของจุดกลางเต้นของคณะพระธุดงจาริกธรรมที่หลังภูโฮงเป็นภาพรวม,เป,วมเป็นบรรยากาศรวมถึงด่านหลังภูหนยหน้อยของภูโฮงทีมุนอมหอบให้เบ่งทิวทัดบรรยากาศ สลับซับซ้อนภูผาป่าไม้ป่าแปกบรรยากาศอบอ้อมไปด้วยเมฆและหมอกข้าวกุ่มและกาสลับซับซ้อนไปด้วยพืชพัน,นุา์นาเคี้ยวสะอุ่มงามตาตามภาพที่ปรากฏให้เห็นถึงหน้าจอนี้เลย ปน,นาผะคะวันตังเอวังกะระยาโนกิตติสัตโตอภุกระโตกิตติสัพพัญญังของพระภูมีพระภาคเจ้าได้แผ่ไปเร็วอย่างนี้ว่ากิติพิโสผะคะวา โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิยชาแรจารณะสุขโตเป็นผู้ไปเร็วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้โลอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตาโรปุริสัธรรมมสารีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อยา่างพอมีไายิ่งกว่าตาตาเทวมนุษย์ชานังเป็นผู้ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโตรโต ลังสังโฆอุปโสศคังภรรยยะปาติโมคังอุทิศยะกิงสังขสบุพภิกจังปริสุทธิงอาจะสัมมนโตอรโรเจตปาติโมคังอุทิสิสามิตังสัพเพวาสันตาสาธุการสุตดมักมานาสิกะรมะยัสสสิยาอัปปติโสอัปปิภรรยาสันติยาอัปปติยตุนนาหิปวิตาภังตุนนาหิภเวนะโขปนายะสันเตปริสุทธาติเวทิสามิ ยะถาโขปนะปเจกพุทธสาวยากระนังโหติเอวะเมวังเอวรปายะกบริสายะยาวะตัิยังอนุสาวิีังโหติโยบนะปิกุญญาภิตัิยังอนุสาวิียะมานสาระมานุสันติงอาบัตินาบิกรายะสัพพะชาติมุสาวรีสัสสะชาติสัมปะชาติมุสาวรีโกบุปภะสัมปะตหันนารายิกโกตมโหตุปักขวตาตัสสะมัสาระมานนักปิกุตตาอาบัตินาบิสุขะเดกนัสันติอาบันติ สัพพสุโภตินิทานังนิทิทังดัตตริเมจดตโรปราชิกาธรรมอุเทสังอาคัจฉันติโยปะนภิกขุภิกขุนังสิกขาสัจิวะสัมปันโนสิกขังอปัจจคายาทุพลยังอนนาวิกตนตภามตุนังธรรมปฏิเสธายาอนัมัสุติรัชานะขะตายปินภราชิกุิุปิสัมมัสโสโยปะนภิกขุอามาวะอรัญญาวะอาทินังไธยะสังขตังอาทิยยะยญาดารุเปอาทินังดานิราชานุโรัะขะหิตาภะหะยมวะมันนยม โยรโหสิพาโลสิมุลลโหสิเทนุสิติตาธารุปังเพกอาทินังอาทิยมโนอายมีวะิโิกลุมติปสุสสุโยบนาเพกุสังยิจมานุสัมพิฆังชีวิตาวรภัยกัสสัทธาระกังวัสปาริเยสัยะัมรานัมันังวาสังปันยะมรานายะมมาสะมาทภัยะอัมภูปุริสักิมภิหิมินาปภักเกนะชีวิตเดนะปันตชีวิตตาสยโยตี

Mahcana membangau so apa jangcana memi apa sumpah samin tu jangmu sambil apindi anjat darah adi mana ayam bi barajiko hoti asangwaso putihtha ku ayat saman tu jat darah barajika thamaje sumpih ku anjat darang wa anjat darang wa apa jid darang nala pati pikung isatih sumpah sumpih thaburet thab penca barajiko hoti asangwaso thab ayat saman deputi mimi kajit thapari suta ตุยัมปิปุชามิกจิตถปริสุทธาตติยัมปิปุชามิกจิตถปริสุทธาปริสุทธิ์เถรสศมันโทตัสมาตุนีเอวเมตังธารยามิปราชิกุเทโสนิทิโต วิดีโอการเดินทางปีกวิเวกภูโฮงก็ได้จบลงเพียงแต่แตเท่านี้ขออวยใจให้่อนสำหรับทุกท่านทุกนางอุบาสกอุบาสิกาออกตนญย,ยมผู้ที่เข้ามาเบิงผู้ที่เข้ามาสมคลิปวิดีโอนี้ขอให้มีตั้งแต่ความสุขความเจริญปาศจากทุกสกโรคภัย หายเคาะเสเนีดยดถังให้ต่างๆนานาประการให้มานแต่เงินให้มานแต่ตตคำเหลือใสเหลือใช้เฮ็ดธุรกิจการเงินการงานอันดอใดก็ขอเจริญหุ่งเหองสุญิสูุป,ปการเจริญในศิลเจริญในธรรมเจริญในชีวิตการเป็นอยู่สาธุ